สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้เฮ็ดคลิปครับเมื่อวานนี้ วันนี้มา มีอันใหม่มากินอีกแล้ว ปกติสิกินไข่ดิบเลยครับมื้อนี้กินลองกินไข่ลวกเบิ่ง แซ่บบ่ สิคือกันกับไข่ดิบบ่ครับลองเบิ่งครับ ต้องดูวันหมดอายุก่อนนะอยู่ไหนวะ 17/01 ควรบริโภคก่อน 17/01 นะครับ เขาแถมซอสมาให้ผมนี่ครับซอสซองนะครับ เขาฟองละ8 บาทไข่เบอร์อะไรไม่รู้มันเล็กๆนิดนึง วันนี้เราก็มี พริกไทยป่นนะครับ กับน้ำสไปซ์ไปกินตามนะครับ ลองกินมึง ปกติสิกินแต่ไข่ดิบเลยนี่พี่น้อง ไข่ลวกบ้างนะครับเป็นยังไงบ้าง ตอกไข่ลงไปก่อนอันดับแรก2 ฟองเลยนะ ปั๊บ ตามด้วยพริกไทยตามด้วยซอสก่อน ใส่หลายอย่างมันเข้มนะ คือคักคือเขา โหมบ่ ใส่แมงมาหลดหน้าบ่ อย่างมันเข้ม ตามด้วยพริกไทยนะครับ นี่ขยับไปใกล้ๆกล้อง แล้วก็มากินกันเลย ตามด้วยสไปร์นะครับรสคาวเฉยๆนะสไปร์ กินมะนาวตัวนี้ไหม นึกว่ากิน original เป็นขวดใสๆแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเป็นขวดเขียวนะครับสไปร์เป็นใสๆแล้วตอนนี้ หวานอร่อย เดี๋ยวกั้นใจก่อน สุดยอดเลยครับ ดมๆนะครับเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายนิดนึง ตามยิงนี่เขากินกระเทียมโทนน้ำเลย กระเทียมโทนกระเทียมดองนะครับ เทียมโทนตามร้านตามห้างอะไรซิมีอยู่ ตามโลตัสเงี้ยประมาณนี้ครับ ลองไปหาซื้อเบิ่งไม่กินเบิ่งเด้อ พี่น้อง สรรพคุณก็ เป็นขุ่นๆหน่อยนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมเราก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั่นนิดนึงครับ ปกติก็กินอาหารแหละ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ